หลายคนคงสงสัยว่าสายฟรีนั้นจะอยู่ได้ยังไงกับเซิร์ฟที่เราจะต้องเติมเงิน เพื่อที่จะได้เงิน drop หลังจากการต่อสู้ทุกครั้งนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์การหาเงินตั้งแต่สายฟรีที่ไม่เติมสักบาทเลยนะครับ จนถึงสายเติมนิดหน่อย แล้วก็สายเทพทูเลยนะครับ เอาละครับ เราไปดูกันนะฮะ แบบแรกคือสายฟรีนะครับ คือเราไม่เติมสักบาทนะฮะ สายนี้สามารถอยู่รอดได้ในเกมนะครับ เทคนิคแรกเลยก็คือ การติดตามข่าวสารของตัวเกม Fairyland นะครับ เช่นการอัปเดตใหม่ๆ หรืออีเวนต์นะฮะ เราสามารถดูได้ที่ปุ่ม News ทางขวามือด้านล่างนะครับ แล้วก็กดแปลเป็นภาษาไทยหรืออะไรก็ได้นะฮะ ดูว่าแต่ละ week มันมีอีเวนต์ไหนบ้าง ซึ่งส่วนมากอะถ้า week ไหนมันมีอีเวนต์ใหญ่ๆ หรือมีกิจกรรมอะไรเข้ามา มันจะชอบมีการแจกบัตร วี ไอ พี ฟรีอย่างน้อยก็ เจ็ด วัน หรืออาจจะเป็น สิบสี่ วัน หรือถ้าเป็นอีเวนต์ใหญ่จริงๆ บางครั้งมันอาจจะแจกทีหนึ่งเดือนอะไรพวกนี้ แต่ว่ามันจะหาค่อนข้างยากนะ ส่วนมากเขาจะชอบแจกประมาณ เจ็ด วัน ซึ่งวิธีการรับของแจกฟรีก็ง่ายๆเลย เรากดไปที่อีเวนต์นะฮะ อันนี้ผมเคยสอนไปแล้วรู้สึกในคลิปเติมเงินหรืออะไรพวกนี้ย้อนไปดูได้นะฮะ แต่ผมก็จะมาสอนอีกครั้งละกัน เรากดที่ขวาสุดนะครับที่เป็นรูปแม่บ้านผู้หญิงคนนี้นะ หลังจากนั้นเราเองก็ทำการล็อกอินนะฮะ หลังจากผมล็อกอินแล้วนะครับ เราก็มาเลือกของรางวัล แต่นี้ผม redeem เอาของไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเลือกแล้วก็กดยืนยันอะไรทำนองนี้นะ โดยนอกจากบัตร วี ไอ พี ฟรีแล้วบางครั้งมันอาจจะแจกไอเทมนะครับ อย่างเช่นผง teleport หรือว่า อี พี คูณสอง อะไรตุ๊กตาคูณสาม ทักษะการทำงานอะไรพวกนี้ก็สามารถเอาไปใช้ได้ แต่มันไม่สามารถขายได้นะครับ ไอเทมพวกนี้หรือแม้กระทั่งแลกเปลี่ยนเป็นไอเทมที่แจกฟรีเพื่อให้คุณเอาไปใช้นั่นเอง แต่หลักๆที่ควรเอาก็คือบัตร วี ไอ พี นี่แหละครับ เพราะว่าเราสามารถเอาไปต่อยอดหาเงินได้นะฮะ หรือในกรณีที่อยากติดตามข่าวสารเป็นภาษาไทยอะไรพวกนี้ ผมเองก็จะทำการแปลและอัปเดตลงกลุ่มให้นะครับ สามารถกดจอยมาได้ที่ Fairyland Online ที เอช เซิร์ฟไต้หวัน by สำนักสกุลหวังนะครับ ผมเองก็จะ approve ให้ แล้วก็พอเข้ามานอกจากการอัปเดตหรือข่าวสารใหม่ๆ ผมเองก็จะมีทำการโพสต์ trick หรือว่าเทคนิคส่วนตัวที่จากประสบการณ์ของผมนะครับ หรือว่าจากที่ผมเอามาจากคนอื่น แล้วก็เอามาเขียนเป็นบทความให้เอาไปอ่านกัน ผมคิดว่าแม้จะเคยเล่นเซิร์ฟอินเตอร์มาก่อน แต่พอมาเล่นเซิร์ฟไต้หวันนะอะไรใหม่ๆมันค่อนข้างเยอะมากนะฮะ ซึ่งผมเองก็จะพยายามไล่เขียนบทความให้ได้พยายามอย่างน้อยวันละหนึ่งบทความนะ แล้วก็เอามาแชร์ให้ได้อ่านกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีหาเงินขั้นต่อไปกันนะฮะ วิธีที่สองนะครับ ต่อเนื่องจากวิธีที่หนึ่งเลย นั่นก็คือหลังจากได้บัตร วี ไอ พี มาแล้ว เราจะปลดล็อกทักษะ skill การทำงานได้แล้วนะฮะ ทักษะ skill การทำงานที่ผมแนะนำผมจะแนะนำให้ทำการขุดเหมืองนะครับ ส่วนตัวผมไม่แนะนำให้ไปทำทักษะอื่นๆนะฮะ เพราะว่ามันจะต้องการ level skill ที่ค่อนข้างสูงถึงจะสามารถหาเงินได้ ถ้าเกิดว่าเป็นสายฟรีจริงๆอ่ะ เราไม่ได้มีบัตร วี ไอ พี ตลอดนะครับ ที่เราจะมีเวลาเป็นเดือนหรืออะไรพวกนี้ที่เราจะสามารถเปิดค้างได้ทุกวันอะไรพวกนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะแนะนำให้เป็นแบบทักษะที่เลเวลต่ำๆ แต่ว่าจะมีของที่ขายได้ในราคาค่อนข้างโอเคเอามาตั้งตัวได้ โดยทักษะขุดเหมืองนะครับ ผมจะแนะนำให้เก็บให้ถึงเลเวลสิบห้า หลังจากนั้นมาที่หมู่บ้านอลิสนะครับ แล้วก็ให้มาที่หุบเขาสยองขวัญนะครับ เราจะได้ skill การขุด Grinding Sand นะครับ อันนี้จะเป็นของที่ใครที่ทำทักษะ Gem Cutting นะฮะ หรือว่าทักษะพวกอัญมณีจะต้องการใช้เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นในตลาดมันจะมีราคาขายประมาณสัก หมื่น ถึง หมื่นสองพัน ต่อ stack หนึ่งนะฮะหนึ่ง stack ก็จะมี สี่สิบ กองเนาะ โดยการขุดอ่ะจะใช้เวลาอาจจะประมาณสัก หกถึงเจ็ด ชั่วโมง เราจะได้เต็มเพจของธนาคารนะครับ อันนี้ผมเองก็เก็บไม่เต็มนะ โดยเมื่อเราเก็บได้เต็มเพจแล้วอ่ะราคาขายทั้งหมดอ่ะมันก็จะได้ตกประมาณสัก สี่แสนนั่นอะไรทำนองนี้นะครับ บวกลบนิดหน่อย ทักษะนี้ก็สามารถช่วยได้สำหรับผู้เล่นที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆนะครับ วิธีที่สามนะครับ เราเองก็ยังเกี่ยวเนื่องกับบัตร วี ไอ พี เห็นไหมบัตร วี ไอ พี มันคือเป็นรากฐานที่เราจะไปหาเงินได้อีกมากมายหลายวิธีเลยสำหรับใครที่ไม่รู้นะครับบัตร วี ไอ พี อ่ะนอกจากเราจะปลดล็อกฟังก์ชันการทำทักษะทำงานแล้วอ่ะเราจะยังสามารถทำ quest เพื่อที่เราจะได้รับ Magic Coin หลังจากจบ quest นะครับเราจะสามารถทำได้ทั้งหมดสอง quest แต่ละ quest จะได้ทั้งหมดห้า Magic Coin นั่นหมายความว่าในหนึ่งวันอ่ะเราจะได้สูงสุดสิบ Magic Coin นะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า Magic Coin อ่ะเอาไว้ทำอะไรผมจะมาโชว์ให้ดูนะฮะ โดย Magic Coin อ่ะมันคือ point ที่เราเอาไปซื้อ item shop ในเกม Fairyland เนี่ยแหละครับ ก็คือเราจะมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะ เราน่าจะได้เห็นในหลาย ๆ คลิปแล้ว นี่แหละครับคือ Magic Coin นะ พวกของใน shop อะไรทั้งหลายเหล่านี้ เห็นไหมราคามันก็จะแตกต่างพอสมควร แต่ไว้ผมจะมาแนะนำนะว่าตัวไหนควรซื้อเอาไปขาย โอเค ในแต่ละวันน่ะ เราสามารถมารับได้ที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ที่หมู่บ้านใจออนนะครับ หรือหมู่บ้านยักษ์นั่นแหละ ตัวละครนี้จะอยู่ทางซ้ายมือของถนนสายหลักที่ขึ้นไปทางเหนือเลยนะฮะ ก็คือเรากดคุยนะครับ โดยส่วนใหญ่ quest ของ Magic Coin อ่ะจะเป็นการให้ไปกำจัด monster หนึ่งร้อย ตัวตามสถานที่ที่กำหนด โดยสถานที่ที่กำหนดส่วนมากจะเป็นสถานที่เวลต่ำๆ เช่นป่าสโนไวท์มันจะไม่ใช่สถานที่ที่แบบมีมอนโผล่มาแบบทั้งแถว สิบ ตัวอะไรทำนองนี้นะ สถานที่ส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบมีมอนโผล่มาแค่สูงสุด สี่ ตัว สอง ตัวอะไรพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นมันจะใช้เวลาทำ Magic Coin ค่อนข้างนาน ผมจะแนะนำให้มีตัวละครเวทมืดกับตัวละครที่สามารถเคลียร์มอนทั้งแถวหน้าแถวหลังได้ใน turn เดียวนะครับ เพื่อจะประหยัดเวลาให้ได้อย่างมากเลย พอเราเก็บ Magic Coin ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ ห้า วันนะครับ เก็บจนได้ ห้าสิบ point แล้ว ผมจะแนะนำให้มาช่องนี้เลยนะครับ จะเห็นเป็นรูปกล่องพวกนี้นะ เห็นไหมราคา สี่สิบเก้า point ผมจะแนะนำให้ซื้อกล่องบนสุดนะครับ กล่องนี้จะเป็นประเภทกล่องสุ่มยานะครับ ก็จะมียาดีๆมากมาย รวมถึงพวกไอเทมตุ๊กตาคูณหรืออะไรพวกนี้นะ ซึ่งจะเอาไปเปิดแล้วก็ไปลุ้นเอาไอเทมจะเอาไปขายก็ได้ หรือจะเอาตัวกล่องเนี้ยทั้งกล่องไปขายก็จะได้ราคาประมาณสัก แปดถึงสิบ เอ็ม ในราคาท้องตลาดนะฮะ เห็นไหมมันจะใช้เวลาทำห้าวันก็จะได้ อย่างน้อยได้เงินประมาณ แปดถึงสิบ เอ็ม ฟรีๆแล้ว ก็อาจจะต้องขยันและอดทนนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยทำให้เรามีเงินได้ วิธีที่สี่นะครับ นั่นก็คือไปจอยปาร์ตี้คนอื่น ซึ่งวิธีนี้ก็จะช่วยให้เราแบบหาเงินอะไรพวกนี้ได้จากของ drop นะครับ หรือว่าถ้าเกิดเรามีบัตร วี ไอ พี เราจะได้เงินต่อ battle นะอยู่ตกเฉลี่ยนะอาจจะประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมีตัวพ่อค้ามันก็จะเยอะมากๆเลย เห็นไหมฮะ อย่างอันนี้ battle นี้ผมได้ ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็จาก skill พ่อค้าผมก็ได้เพิ่มอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งถือว่าเยอะมากๆ ตกเฉลี่ย หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะอาจจะหาเงินได้รวมๆประมาณ แสนห้า จนถึง สองแสน เลยนะครับ อันนี้ยังไม่รวมของ drop ที่ได้นะฮะ ส่วนตัวของ drop ก็อาจจะขายได้ประมาณสัก สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น แล้วแต่ดวงนะครับ และวิธีการสุดท้ายนั่นก็คือการทำ quest นะฮะ ผมจะแนะนำให้เลือก quest ที่ใช้เวลาไม่เยอะแล้วก็ได้เงินพอสมควรและไม่ต้องลงทุนเยอะนะฮะ อย่างเช่นอ่าสมมติเรากดที่ใจออนนะฮะ มันก็จะมีบาง quest เนี่ยอ่าอย่างเช่น quest นี้ให้เงิน หนึ่งร้อย อย่างเงี้ยผมจะไม่ทำนะครับผมจะหา quest ที่ได้เงินประมาณสักหลักพันอะไรพวกนี้อ่าอย่างเช่น quest นี้นะครับ Save Secret ก็จะเป็นอีกหนึ่ง quest เลยที่ได้เงินทั้งหมด สองพันห้าร้อย coin แต่ว่าเราจะต้องผ่าน quest นั้น quest นี้มาก่อน ก็ถือว่าโอเคเลยพอสมควรนะฮะ ให้ทำ quest แนวๆเนี้ยเก็บเงินรวมๆ สมัยที่ผมเล่นใหม่ๆอ่ะเซิร์ฟนี้ผมเองก็ทำ quest แล้วก็เก็บเงิน coin ตอนนั้นก็ได้หลายหมื่นเลยนะฮะ ก็ถือว่าเอามาใช้จ่ายอะไรพวกนี้ได้ แต่ว่าถ้าถามว่ามันได้เยอะขนาดนั้นไหมก็ไม่นะฮะ ผมจะแนะนำให้พยายามหาทางเอาตั๋ว วี ไอ พี ฟรีอะไรพวกนี้ที่ได้จากกิจกรรมดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสายเติมนิดหน่อยอ่ะเป็นยังไงนะฮะสำหรับสายเติมเงินนิดหน่อยนะครับ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่สายเนี้ยคือเติมเงินเพื่อเอาบัตร วี ไอ พี รายเดือนอะไรทำนองนี้นะครับ เพราะฉะนั้นของที่ขายได้จะมาจากทักษะการทำงานเป็นส่วนใหญ่เนาะ ส่วน ห้าหก ขั้นตอนสำหรับสายฟรีอ่ะก็นำมาใช้สำหรับสายเติมเงินนิดหน่อยได้อีกเช่นกันนะฮะ แต่สำหรับพวกทักษะทำงานอ่ะสายนี้คือจะมี skill หรือเลเวลทักษะทำงานที่สูงกว่า เพราะส่วนมากคือเติมรายเดือนเราก็อยากทำงานไปยาวๆใช่ไหมผมจะไม่ระบุว่าเป็นทักษะทำงานไหนนะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นทักษะ Advanced Skill ส่วนวิธีหาเงินง่ายๆ ก็คือให้ผลิตทักษะมาเยอะๆนะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมมีอาหารข้าวเนื้อแกะหรืออะไรสักอย่างนะ ผมมีประมาณ ห้า stack นะครับ เราสามารถนำไปขายได้ที่ warehouse ตามเมืองใหญ่ๆ สาม เมืองนะครับ นั่นก็คือเมืองบลูเบิร์ด เมืองสายลุง แล้วก็เมืองสมบัตินะฮะ ก็มากันที่เมืองบลูเบิร์ดเลย มาที่เสา warp อันแรกนะครับ หลังจากนั้น มันจะมี warehouse ที่ใกล้ที่สุดซึ่งอยู่ติดกับธนาคารเลย เมืองนี้ผมจะชอบมาขายนะครับ เพราะว่าของจะได้ราคาค่อนข้างดี คนจะมาขายน้อยหน่อยนะฮะ อ่า ธนาคารจะอยู่ตรงนี้เองนะครับ เห็นไหมฮะ ขึ้นมานิดเดียว แล้วก็ warehouse ที่ผมจะชอบมาคือ จะอยู่ตรงนี้เลยง่ายมากเห็นไหมฮะเราไม่ต้องเดินไปไกลในแต่ละเมืองมันจะมีสาม warehouse นะแต่ว่าอันนี้จะเป็น warehouse ที่ใกล้ที่สุดสำหรับการจะขายทักษะนี้ได้อะเราจะต้องไปที่เซิร์ฟสี่นะครับซึ่งเซิร์ฟสี่อะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมมันเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตลอดเพราะเซิร์ฟเนี้ยถ้าเกิดว่าเราเปิดตัวละครค้างไว้เกิน สามสิบ นาทีตัวละครเราจะเด้งออกนะฮะมันเป็นเหมือนเซิร์ฟตลาดกลางอะครับที่เราสามารถเอาพวกของที่เรา craft ต่างๆอะเอาไปฝากขายที่ตลาดกลางเพื่อแลกมาเป็นเงินหรือในทางกลับกันเราก็สามารถมาซื้อของทักษะต่างๆได้อย่างเช่นสมมติว่าต้องการซื้อยาที่เป็นแบบทักษะขั้นสูงๆใช่ไหมแต่ว่าเราไม่สามารถผลิตได้เราก็สามารถมาที่ warehouse แล้วก็มาซื้อได้นะครับเช่นกันกับคนขายยาเขาก็เอายามาฝากขายที่นี่ได้แล้วก็รับเงินมาก่อนอะไรทำนองนี้เนาะโอเคมาอันนี้ผมจะขายให้ดูนะครับ option แรกคือจะเป็น option ซื้อนะครับ option สองคือ option ขายนะฮะนี่ผมมาขายนะครับ แล้วก็เลือกอันบนคือทักษะ basic นะครับอันที่สองเป็นทักษะ advanced อะอาหารเป็นทักษะ advanced นะครับเพราะงั้นผมจะเลือกอันที่สองแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็เปิด Google Translate ใช้ฟังก์ชันถ่ายรูปเอานะฮะอันนี้ผมจะเลือกตรงกลางเป็นทักษะทำอาหารนะครับแล้วก็ อาหารที่ผมทำมันเป็นของประมาณเลเวล เจ็ดสิบหรือแปดสิบนี่แหละแต่ว่ามันขายได้ราคาค่อนข้างดีเนี่ยหนึ่ง stack อันนี้อาหารที่ผมจะขายนะขายได้แสนสองหมื่นห้าพันละกันอ่ะ ผมก็ขายเลยต่อหนึ่ง stack ผมจะขายทั้งหมดห้า stack นะครับก็คือจำนวนทั้งหมดสองร้อยได้ทั้งหมด หกแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับ อ่าปุ๊บเรียบร้อยนะฮะอาหารผมหายไปแล้วก็ได้มาแทนนะครับเป็น หกแสน กว่าๆตะกี้ที่ผมพูดไปเนาะ เห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยให้เราหาเงินได้ง่ายขึ้นเมื่อเรามีทักษะ skill ที่สูงยิ่งขึ้นเนาะโดยเฉพาะทักษะที่เป็นทักษะ advanced ผมจะแนะนำเป็นอย่างยิ่งมันจะมีราคาสูงขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นผมอยากให้เช็คราคาในแต่ละเมืองนะครับแล้วก็ดูว่าราคาเมืองไหนให้ดีที่สุดเพราะแต่ละเมืองมันให้ราคาไม่เท่ากันนะฮะก็ต้องเช็คดูดีๆต่อไปเป็นวิธีการหาเงินแบบเทพทรูนะฮะ วิธีการนี้ก็ง่ายๆเลยก็คือคุณเติมเงินเข้าระบบเยอะๆนะฮะแล้วผมจะแนะนำว่าให้เติมช่วงโปรโมชั่นเพราะว่ายิ่งเติมเยอะอ่ะผมจะแนะนำเติมขั้นต่ำก็คือ เป็น หนึ่งพัน ไต้หวันดอลลาร์นะครับเพราะว่าช่วงที่ หนึ่งพัน ไต้หวันดอลลาร์ของแถมโปรโมชั่นนะมันจะค่อนข้างเยอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ติดตามข่าวสารนะครับเพราะไม่ใช่ว่าโปรโมชั่นนะมันจะมาตลอดนะครับมันจะมีแค่เป็นช่วงที่เป็นแบบโบนัสการเติมเงินอะไรพวกนี้นะฮะถ้าไม่ใช่ช่วงนั้นนะโบนัสการเติมเงินมันค่อนข้างกากนะผมจะไม่แนะนำให้เติมหลังจากเติมเงินแล้วให้มาที่ตาคนนี้เลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับที่ผมแนะนำไปในหลายๆครั้งนะก็ซื้อไอเทมนี้ครับกล่องสีฟ้าเนี่ยแหละก็ซื้อไปปั๊มไปเยอะๆเลยแล้วก็เอาไปขายเนี่ยตามตลาดก็ได้นะฮะหรือถ้าเกิดอยากเสี่ยงดวงก็เปิดกล่องก็ได้ ถ้าได้ดีก็ดีเหี้ยก็เหี้ยเลยเนาะ หรือว่าอยากลุ้นมากกว่าก็มากล่องนี้ครับ Heaven and Hell อันบนสุดนะครับ มันจะเป็นกล่องที่ถ้าได้ดีก็ดีมากเลย เหี้ยก็เหี้ยเลย กลางๆก็อาจจะมีนิดหน่อยนะฮะ ก็อาจจะ ต้องลุ้นวัดดวงหน่อย เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะค่อนข้างเหี้ย ก็ตามนี้ครับสำหรับสายเทพทูนะ ง่ายๆ ได้ใจความเลย <laughs> ก็สรุปเลยนะครับสำหรับวิธีที่ผมกล่าวมาข้างต้นนะก็จะเป็นวิธีสำหรับใครที่เพิ่งมาเล่น หรือว่าอาจจะเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ แล้วก็อยากจะหารายได้ อยากจะมาสร้างตัวละคร หรืออยากมาสร้างตัวอะไรก็แล้วแต่เนาะ วิธีพวกนี้เองก็จะเป็นประโยชน์อย่างมาก แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าเราเล่นไปสักพักอ่ะมันยังมีวิธีหาเงินอีกมากมายครับ เช่น ถ้าเกิดว่าเล่นไปสักพักแบบมีตัวละครที่แบบดีมากๆอะไรพวกนี้เราสามารถไปคราฟของเอาไปขายก็ได้ใช่ไหมหรือว่าเอาไปผลิตนู่นนี่นั่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะหรือว่าแบบเราปั๊มตัวเอาไปทำพวกกิจกรรมแลกของรางวัลแล้วของรางวัลเอามาขายพวกนี้ก็ได้ซึ่งมันมีอีกมากมายถมเถไปแต่ว่าวิธีที่ผมกล่าวขึ้นมามันเป็นวิธีที่ผมคิดว่ามันค่อนข้างง่ายที่สุดไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนแล้วนะฮะคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะที่มีปัญหาเรื่องแบบพวกการเงินใช่ไหมเพราะอย่างที่ทราบกันเซิร์ฟไต้หวันน่ะถ้าไม่เติมเงินแล้วมีบัตร วี ไอ พี อ่ะมันจะหาเงินค่อนข้างยากนี่เองก็จะเป็น trick ที่ผมเคยใช้มาก่อนด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็ได้รับการแนะนำจากหลายๆคนจากหลายๆท่านผมเองก็เอามารวมๆกันอะไรทำนองนี้นะฮะโอเคสุดท้ายนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ